มาชุดแยกช่วง ช่วงดึกนะคะ ช่วงดึกพรุ่งนี้นะ ลาวสาวี อ่า ลาวอะไรนะลาวลาวลาวสามัคคีอะลาวลาวปกติเนาะ ลาวสามัคคีปกติน่ะ ยากค่ะ เขายากแต่ไม่ไม่ไม่ยากเท่าอะไรนะ เดี๋ยวนึกก่อนที่ทำอ๋อไม่ยากเข้าสตาร์วีสักอันนะคะสตาร์วี แล้วก็ ลาวลาวลาวสตาร์ปกตินะคะลาวสตาร์แล้วก็สตาร์วีนี่ บอกไว้เลยเมื่อก่อนนี่ง่ายมากนะ ง่ายมากเลยนะอ่า ลาวสตาร์นะ ทำถูกแตกทุกวันแตกสามตัวทุกวันเป็นไปได้ไง จนจนแบบ ไม่อยากเชื่อ พอไปไปมามาเห็นไหมคะ เปลี่ยน เปลี่ยนคนละแนวเลย เปลี่ยนหักเข้ายากเลยเข้ายากเลยเดี๋ยวนี้ ที่จริงไม่อยากทำหรอกนะ แต่ว่าก็มันได้ทำแล้วเนาะก็ลองดูไปเรื่อยๆ มีเข้ามีหลุดอะค่ะ บางครั้งก็สีเด้งห้าเด้งก็แล้วแต่เนาะ แต่เดี๋ยวนี้บอกตรงว่าเข้ายาก นะสตาร์บีตอนแรกว่าจะไม่ทำก็ทำ ลาวสตาร์ปกติว่าจะไม่ทำก็ทำ <laughs> โอ้ยแปลกเนาะแปลกคน เอาวันนี้มันมันมันเลขนะเลขเลขเก้าไม่มาเลยนะ <laughs> ไม่มีเลย สังเกตอยู่นะ ช่วงทำเสร็จแล้วเอา ทำไมไม่มีไม่ถึงเก้าเลยไม่ถึงเก้าเลย ถ้าเก้าอาจจะเป็นหลักร้อยนะวันนี้ เยอะ ถ้าจะเป็นหลักร้อยนะ แต่ก็ก็ต้องมาแหละ ก็ต้องมาแหละ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มาเก้าอะนะคะ เอาแบบที่เรา ตามแนวทางที่เราคิด เราจะไปชอบอย่างเดียวก็ไม่ได้ เลขที่เราชอบบางครั้งก็ไม่เข้านะคะ ที่ลงให้ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ ไม่ลุ้นนะคะ ลุ้นเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ลุ้นเยอะ ไม่ไม่เยอะค่ะ เราเอาแค่แบบ พอไม่ไม่ไม่ไอเนี่ย ไม่เบื่อนะคะ จิ้มจิ้มไปเล่นๆ ไม่ต้องเยอะบาทสองบาท จะอะไรมากมายเนาะ อืมบางครั้งก็ได้สามตัว ถ้าเราจะเล่นเล่นสามตัวนะก็มีเข้านะ ถ้าเราจะไอ้นี่สามตัวทุกทุกหุ้นเลยอะเราก็ดูเอาว่าเราชอบอันไหนลองตัดเล่น แล้วเอาจะเอาเด่นเด่นมาไอ้นั่นก็ได้ นะคะ เอาเด่นเด่นมาชนกันเนาะ อืม นี่นี่นี่ไอ้ลาวสาวีแล้วก็ลาวีเนี่ย เขาชอบออกเหมือนกันนะ เหมือนกันแทบทุกวันนะคะ เนี่ย เอาเด่นๆไปนั่นกันก็ได้เนี่ย นะคะ เอาเด่นๆหรือว่า ขาดอะไรขาดขาดสามกับหนึ่ง นะ ขาดสามกับหนึ่งอันหนึ่งขาดสามอันหนึ่งขาดหนึ่งก็แค่นั้นเอง ก็ไปรวมกันได้ค่ะ ทั้งสองอัน ก็ไปจิ้มอ่ะ ชนกันเลย นะคะ เพิ่มมาอีกแค่ตัวเดียวชุดเดียวนะ คือหนึ่งสาม นะคะ ใช่ไหมใช่ แค่หนึ่งสาม ทุกๆไอเนี่ยมีสองอันอะหนึ่งสามที่ขาด เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ รวยๆ ปังๆ สวัสดีค่ะ